ว้าย อันนี้ฮอฟเฟอร์เด้อ ต้นฮอฟเฟอร์ที่เปิ้นเอาเนี่ยเปิ้นเอาเนี่ย น่ะมันแก่แล้วเนี่ย มันขมนะ อืม หอมป่ะ ถ้ามาต้มกินน่ะมันขม แต่ว่า ดมจี้แล้วหอมดิหอม อืมหอม ที่เปิ้นเอาใส่เบียร์น่ะเจ้า นี่แหละฮอฟเฟอร์นี่แหละที่เปิ้นเอาใส่เบียร์น่ะ ที่เปิ้นเอาใส่เครื่องเบียร์ขมมานะ โอ้โหโอ้ยเป็นดงเลยนะ มันเผา หวันก็ต้นนั้นนี่นี่นะ นะ ดอกใหญ่มากเลย ดูความใหญ่ของดอกมัน อุ้ยสวย เอาไปต้มเป็นชาได้นะเนี่ย มันขม ขมจอมลม นะฮอฟเฟอร์ทั้งนั้นนะ นะต้นฮอฟเฟอร์ทั้งนั้นนะ อันนี้ต้นเบี้ยเข็นโอ้สุดยอดเลย ต้นเบี้ยเข็นใหญ่ขนาด เนี่ยฮอฟเฟอร์เจ้าต้นฮอฟเฟอร์เจ้า ต้นฮอฟเฟอร์ที่เป็นเนี่ย ใส่เบียร์ให้มันขมนั่นนะเจ้าใส่เบียร์ให้มีรสชาตินั่นแหละค่ะ นี่นะคะดูสิคะสวยไหมคะ